สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน อ่าอันเนี้ยเดี๋ยวจะชวนมากระตุ้นน้ำเหลืองนะ จริงๆแล้วการ การกระตุ้นน้ำเหลืองอ่ะใช้วิธีการแบบถ้าเราไม่มีแทมโพลีนนะ เราก็ใช้วิธีการยืนแล้วก็ยกขาแบบนี้ค่ะ ยืนแล้วก็ยกขาแล้วก็ปล่อยส้นแบบนี้เนาะ แต่ทีเนี้ยพอเรายืนยกขาแล้วปล่อยส้นอ่ะ มันเหมือนกับพื้นมันถ้าพื้นมันแข็งอ่ะมันก็จะเจ็บส้นส้นนะคะ แต่ถ้าเรามีสปริงเงี้ย ข้อดีก็คือว่ามันสนุกนะทุกคนมันสนุกแล้วมันก็จะแบบ เหมือนเราไม่เบื่อเนาะอันนี้มันก็เป็นวิธีการที่แบบง่ายๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตมัดผมก่อน นี่มาแต่เช้าเลย พูดเรื่องการเบิร์นน้ำเหลือง เนี่ยเราก็กระโดดอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราไม่มีแทมโพลีนสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ ยืนอ่าสมมติว่ายืนกับพื้นเนาะการ burn น้ำเหลืองนะทุกคน ถ้าไม่มีแทมโพลีนนะก็อย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยค่ะ ทำอย่างเงี้ยเออเขาเรียกว่าเราก็ได้กระตุ้นน้ำเหลือง น้ำต้องมีการกระแทกกระแทกถ้าทุกคน ถ้าทุกคนไปดูงานวิจัยนะงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของ ระบบน้ำเหลืองเนี่ยถ้าเรามีการกระตุ้น ต่อมน้ำเหลืองมันจะอยู่ตามจุดต่างๆเนาะขาหนีบอย่างเงี้ย รักแร้อย่างเงี้ย ต่อมอยู่ตรงเนี้ยเนาะ เราต้องเคลื่อนไหวร่างกายค่ะซึ่งคนที่ปล่อยให้ให้ กล้ามเนื้อไม่มีเลยคนอ้วนเนาะคนที่ไม่เคลื่อนไหวร่างกายเนี่ย โอกาสเสี่ยงของการเป็นโรคมันเยอะไงคะ การออกกำลังกายก็จึงสำคัญซึ่งมันมีความเข้าใจผิด ตัวไหนเองก็เข้าใจผิดนะว่าจริงๆอายุเยอะแล้วออกกำลังกายไม่ไหวอะไรเงี้ยนะแต่พอวันหนึ่งที่เราศึกษารวมถึงศึกษาร่างกายด้วยนะเราจะรู้ว่าเฮ้ยร่างกายมีศักยภาพที่จะทำได้นะแต่ทีเนี้ยเราต้อง เราต้องรักษาสมดุลร่างกายเราต้องอย่าแทรกแซงร่างกายค่ะพอเราไม่แทรกแซงร่างกายร่างกายมีศักยภาพที่จะมีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นแม้ว่า แม้ว่าหลักของร่างกายเนี่ยเมื่อเราอายุเยอะกล้ามเนื้อเราจะลดลงเนาะ แต่เราสามารถมีมีกล้ามเนื้อได้รวมถึงสมองเราก็สามารถดีได้แต่เราต้องรู้ รู้วิธีการนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นนะที่เราจะภูมิคุ้มกันแข็งแรงโดยเฉพาะช่วงนี้มันเป็นอากาศหนาวๆทุกคนอากาศเย็นอย่างเงี้ยนะมันจะมีเชื้อไวรัสเชื้อไวรัสถ้าเราเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันแข็งแรงนะซึ่งหนึ่งในวิธีการที่จะสร้างภูมิคุ้มกันคือการ กระตุ้นน้ำเหลืองค่ะกระตุ้นต่อมน้ำเหลืองที่เขาบอกว่าเบลอน้ำเหลืองให้น้ำเหมือนน้ำเหลืองเนี่ยมันแทรกอยู่ตาม เขาเรียกว่าเป็นเหมือนในในเซลล์ของเราอะเนาะ ในในในท่อน้ำเหลืองเนี่ยแล้วน้ำเหลืองมันก็จะเคลื่อนที่ไปที่หลอดเลือดถ้าน้ำเหลืองมันจะเป็นตัวขับของเสียค่ะถ้าสมมุติว่าเราปล่อยให้เขานิ่งๆมันก็เหมือนกับน้ำเขาเรียกว่าน้ำเหลืองเสียเนาะน้ำเหลืองนิ่งวิธีการก็คืออ่าบางทีเขาให้แฝงแขนอย่างเงี้ยทุกคนบางทีแฝงแขนแล้วก็อ่า ยกยกเท้าแบบนี้กับอีกแบบนึงการเขม่วท้องขมิบก้นอย่างที่เนเคยนั่งนั่งนั่งตัวตรงนะแล้วก็เขม่วท้องเข้าไปขมิบก้น อันนั้นน่ะเป็นการเบลอน้ำเหลืองรวมถึงเบลอน้ำในโพรงสมองด้วยซึ่งพอเราอายุเยอะสิ่งที่นอกจากเราจะเป็นโรคเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันทุกคนเคยสังเกตไหมผู้สูงอายุจะเป็นภาวะสมองติดเชื้อเนาะเพราะเวลาถ้าเราไม่มีการเบลอน้ำในโพรงสมองนะคะไม่มีการมีการเปลี่ยน เขาเรียกว่าความ ปกติร่างกายจะมีการเคลื่อนของน้ำในโพรงสมองมาที่ระบบสันหลังของเราเนาะ ซึ่งร่างกายจะทำเองนะแต่พอเราอายุเยอะ เราอายุเยอะเราก็ต้องช่วยร่างกายเนาะเราเราต้องการแฮกเงี้ยการแฮกก็คือการช่วยเบลอการออกกำลังกายเนี่ยช่วยได้แต่บางคนออกกำลังกายไม่ได้การขมิบท้องเขม่วก้น แล้วก็เป็นการเบลอน้ำในไขสันหลังเพื่อที่จะเบลอน้ำในโพรงสมองเนาะมันเป็นการช่วยนำของเสียออกมาจากสมองด้วยส่วนเราออกกำลังกายมันก็เป็นการขับเคลื่อนน้ำเหลืองเพื่อที่จะ เอาของเสียเนี่ยออกมากับน้ำเลือดพวกนี้เนาะมันเป็นการช่วยร่างกายถ่ายเทของเสีย อันนี้นะคะด้วยวิธีการออกกำลังกายได้หลากหลายรูปแบบแต่เราต้องรู้ว่าวันนี้ถ้าเราไม่ออกกำลังกายไม่เคลื่อนที่ไม่ mobilize mobilize คือเคลื่อนไหวนะ เราก็จะมีโอกาสที่จะเชื้อมันก็จะก่ออยู่ในร่างกายของเราเนาะซึ่งการแฮกร่างกายหรือการ activate เนี่ยมันคือการการเคลื่อนตัวขับเคลื่อน กระตุ้นร่างกายพวกนี้แล้วแล้วร่างกายนะทุกคนพอเราทำได้ครั้งหนึ่งเนาะครั้งต่อไปจะทำได้อีกซึ่งตัวเนะเมื่อก่อนเนะก็ เป็นคนที่เอานี้พูดตรงๆนะ ไม่ค่อยศรัทธากับการออกกำลังกายเพราะว่าเรามีปัญหาโรคภัยไข้เจ็บเนาะแต่พอวันหนึ่งเนี่ยเราสุขภาพดีขึ้นเราก็รู้แล้วว่าเอ้ยปัจจัยของการที่เราจะแข็งแรงขึ้นและเป็นคนที่มีอายุ อายุเขาเรียกว่าจะยืนหรือไม่ยืนแต่การมีอายุยืนดีว่าดีแล้วนะการมีอายุยืนที่มีสุขภาพดีอายุยืนแบบมีคุณภาพเนาะคือเมื่อเราอายุเยอะขึ้นเราต้องมีสุขภาพที่ดีขึ้นกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นอันนี้สำคัญมากเลยค่ะซึ่งอันนี้เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวบางคนถามแทมโพลีนเนี่ยเนซื้อมาเพราะว่าเนี่ยต้องการเพื่อสิ่งเนี้ยสำหรับบางคนเนี่ยมันมีที่จับด้วยเนาะเราก็ใช้วิธีแค่นี้ค่ะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเนไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะมันจะเวียนหัวบ้านหมุนเนาะแรกๆนะ นะคะแต่ถ้าเกิดเราทำไปชินๆเนี่ยเขามีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของการใช้แทมโพลีนนะว่าถ้าเราแค่กระโดดห้านาทีเท่ากับเราวิ่ง ประมาณสิบห้านาทีอะทุกคนรู้ไหมตอนนี้เนสามารถเมื่อก่อนเนกระโดดได้คือเนจะกระโดดแบบนี้ กระโดดตบเพื่อเมื่อก่อนเนจะมีปัญหาเรื่องสะบักไหล่ติดอะเนาะเราก็ยืดเหยียด ยืดเหยียดนะคะสวัสดีพี่ตุ๊กนะคะเนี่ยแล้วเนก็ทำแบบนี้หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดซึ่งซึ่งตอนนี้เนสามารถกระโดดแบบนี้ ได้ห้านาทีแล้วทุกคน ห้านาทีเนี่ยหอบหอบแหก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 มันดีตรงที่ว่ามันไม่เจ็บเข่าไม่เจ็บคือมันมันจะเขาเรียกว่าซอฟอะนะแต่ถ้าเราไปวิ่งอะค่ะมันก็จะเจ็บหัวเข่านะและนี่ก็มีปัญหาเรื่องสะโพกพอมาใช้ตัวเนี้ยเออดีมากเลยเนี่ยอันเนี้ยก็เป็นเอามาแบ่งปันนะเผื่อใครจะซื้อแทมโพลีนมาใช้ก็ได้แล้วแรกๆเราก็ค่อยทำแบบนี้ไปก่อนค่อยทำน้อยๆน้อยๆน้อยๆนะคะแต่นอกเหนือจากแทมโพลีนสำหรับช่วงนี้นะทุกคนเป็นช่วงหนาวเนาะอากาศเย็นมากเลยแต่ว่าสิ่งที่เซอร์ไพรส์เนี้ก็คือว่าหนาวนี้เนี่ยไม่เป็นหวัดเลยนะทุกคนแล้วก็ไม่ไม่มีอาการหนาวแบบ เหมือนกับปกติเวลาหน้าหนาวบางคนจะหนาวมากแล้วก็เจ็บเนื้อเจ็บตัวอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าเราเนี่ยมีระบบน้ำเหลืองมีระบบการไหลเวียนของหลอดเลือดดีอ่ะ มันจะไม่มีอาการเหล่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะถ้าใครดูแลสุขภาพก็จะได้ได้รางวัลจากร่างกายของเรานะคะพี่ตุ๊กบอกว่าน่าสนุกเดี๋ยวพี่ไปซื้อมาทำบ้างสนุกค่ะพี่ตุ๊กแล้วมันจะทำให้เราออกกำลังกายแล้วเราลืมเหนื่อยอ่ะแต่เนต้องตั้งเวลาไว้เพราะบางทีพอเราพอเราหยุดอ่ะมันจะหอบแหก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 แต่มันดีตรงที่ว่ามันทำให้เราหลับสบายหลับลึกนะแล้วก็ไอ้สะบักหลังเนี่ยที่เคยปวดหรือสะโพกเนี้ยมันก็จะค่อยๆดีขึ้นเพราะเรามีการทำให้เลือดเรามีการขับเคลื่อนไหลเวียนที่ดีค่ะแต่สำหรับบางคนที่ยังไม่สามารถที่จะ ลุกนั่งได้อย่างสะดวกสบายเราใช้วิธีการนอนอย่างที่เนบอกว่าร่างกายมันต้องโมบิไลซ์เนาะ คือเคลื่อนไหวน้ำเหลืองของเราเนี่ย เวลาเราเคลื่อนไหวนะคะ เราก็เขม่วท้องการเขม่วท้องเนี่ยเราทำได้ตลอดเวลาแม้แต่เวลานอนเวลานั่งเวลายืนอย่างเงี้ยเรายืนเขม่วท้องเวลาเราเขม่วท้องหลังเราจะตรงอย่างนี้นะทุกคนเขม่วท้องหลังหลังเราจะตรงยิ่งเราเป็นผู้สูงอายุผู้สูงอายุเนี่ยทุกคนถ้าสมมุติว่าเราเดินไปแล้วเราเดินท่านี้มันจะรู้เลยว่าเราอายุ จะห้าสิบ แต่ถ้าเราแบบแหนเรายืนท่านี้นะ เรายืนแบบเขมวท้องเข้าไปแล้วเราทำมันจะมันจะคุ้นเคยค่ะร่างกายมันจะชินเนาะร่างกายจะชินกับการที่เรายืนท่านี้รวมถึงร่างกายจะชินกับการที่เรา ออกกำลังสมมติวันนี้เราออกได้หนึ่งนาทีพรุ่งนี้เราจะทำได้หนึ่งนาทีอีกเพิ่มอีก เหมือนกับเวลาเราฝึกพูดเหมือนกันสมองเราเนี่ยจะจะจะชอบอะไรใหม่ๆนะคะชอบเรียนรู้ใหม่ๆ พี่ชอบออกกำลังกายทุกวันโอ้ยดีมากคนที่สุขภาพดีตอนเนี้ย แล้วเป็นคนที่ยังรักษาทรงอ่ะเป็นคนโชคดีมากแต่คนที่สุขภาพเสียก็ไม่ใช่ว่าไม่โชคดีถ้าวันนี้เราเปลี่ยนความคิดแล้วเราคือคนที่พอเขาสุขภาพเสียเขาจะมีมีแรงขับเคลื่อนนะถ้าเขามีแรงบันดาลใจเหมือนเนะเนี่ยเป็นคนที่มีแรงบันดาลใจเยอะเพราะเนะสุขภาพแย่มากมาก่อนเนาะเนะก็จะแบบไม่ยอมที่จะกลับไปเป็นแบบเดิมแล้วมันเหมือนวันที่เรา เอ่อจนมากเงี้ยเนาะเราก็จะกลัวความจนเนาะเหมือนวันที่เราป่วยจนแบบเราจะชีวิตจะหาไม่เราก็จะกลัวซึ่งความกลัวเนี่ยมันมีประโยชน์นะคะถ้าเราเขาเรียกว่าคิดเห็นตรงและตีความหมายเป็นนะ นั่นแหละทุกคนแล้วช่วงนี้นะเป็นช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงสำหรับเมื่อคืนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเมื่อคืนเนี่ยคุณโสภาศรีจันทร์ซึ่งเป็นมะเร็งระยะสี่นะรามปอดรามกระดูกมาเอาเบต้ากลูแคนที่ร้าน ก่อนหน้าคุณโสภาเนี่ยก็จะมีอีกท่านหนึ่งเขาก็เป็นมะเร็งแล้วเขาเคยหายแล้วเขาลุกลามเพราะว่าเขาขาดการใช้เบต้าไปนานมากเลยอะค่ะ เขาไปใช้สมุนไพรอะไรนี่ก็ไม่ทราบอะเนาะแต่คุณโสภาเนี่ยที่หมอบอกว่าเขาเนี่ยจะอยู่ไม่ได้หกเดือนแล้วเขาก็เป็นติดเตียงแล้วเขาก็แบบเหมือนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ตอนนี้เขาเดินได้แล้วนะคะแล้วเมื่อคืนเขาก็มายืนยันว่าเขาเนี่ยไม่เคยขาดการใช้เบต้ากลูแคนเลยเพราะฉะนั้นใครที่ทานเบต้ากลูแคนอยู่นะ เดี๋ยวจะบอกให้นะคะว่าใครที่ทานเบต้ากลูแคนอยู่ตอนนี้โชคดีเพราะเบต้ากลูแคนเนี่ยมีงานวิจัยเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างเขาเรียกว่าตัว เอ็น เค เซลล์เนาะเซลล์ภูมิภูมิคุ้มกันธรรมชาติอะซึ่งมันจะช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งส่วนคนที่เป็นมะเร็งแล้วไปรักษาไปอะไรพวกนี้ถ้าใช้เบต้ากลูแคนร่วมด้วยเนี่ยมันจะยิ่งทำให้ประสิทธิภาพของการรักษามะเร็งจะไม่กลับมานะเพราะมันมีหลายคนที่มะเร็งกลับมาจากประสบการณ์ของเนคนเป็นมะเร็งกลับมาเยอะมากเพราะว่าเขาไม่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันแบบธรรมชาติได้อะค่ะพี่ตุ๊กบอกแทมโบลีนของเนสี่สิบแปดนะคะสี่ สี่สิบแปดนิ้วพี่ตุ๊กมันก็จะกว้างๆนิดนึงอันนี้เนซื้อมาจากใน Shopee ไม่ได้ราคาไม่ได้สูงพันไม่ไม่ไม่ถึง สองพัน นะคะราคาไม่ถึง สองพัน เนาะ แล้วก็แล้วก็เขาเรียกว่าทำง่ายด้วยลูกชายเนเขาก็เปิดมาแล้วเขาก็แค่ทำง่ายๆมันทำไม่ยากอะค่ะ อันอันนี้เนลองเอามาเขาเรียกว่าชิมลองก่อนกะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราออกไปสักพักนึงสักปีสองปีเราอาจจะเปลี่ยนใหม่ก็ได้เพื่อให้คนอื่นๆมาใช้ด้วยเนาะแต่ตอนนี้คือเนใช้อยู่คนเดียวก่อนนะคะสรุปนะทุกคนอ่า ไม่ว่าอากาศจะเป็นยังไงเชื้อไวรัสก็เหมือนกันเชื้อไวรัสเนี่ยจะมาทุกฤดูกาลนะคะ จะมาตลอดเชื้อไวรัสนะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ยีนแข็งแรงภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงนะไม่มีเชื้ออะไรทำอะไรเราได้นะทุกคนเพราะฉะนั้นเราต้องทำภูมิคุ้มกันเราให้แข็งแรงเนาะการรักษาโรคที่ดีที่สุดคือนี่แหละคือสิ่งนี้แหละรักษาแบบถาวรเนาะแต่ถ้าเราใช้ สิ่งที่มาช่วยเหลือชั่วคราว ก็คือใช้เคมีใช้ยาอะไรพวกนี้มันก็ช่วยได้แต่มันเป็นการชั่วคราวแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสร้างภูมิคุ้มกันของเราขึ้นมาเองเนาะ แบบธรรมชาติเราจะดีแบบถาวรแล้วเราจะเป็นคนที่มีอายุ เขาเรียกว่าเป็นคนสูงอายุแบบมีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ ซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้สูงอายุมันจะมีตัวชี้วัดคือ อาการที่เราไม่เหนื่อยง่ายเนาะอาการที่เรามีกล้ามเนื้อเวลาเรากินอะไรเราก็จะไม่อ้วนง่ายด้วยนะคะเวลามีอากาศเปลี่ยนแปลงเราจะไม่เป็นหวัดเราจะไม่ติดเชื้อง่ายหรือบางคนติดเชื้อก็จะหายง่ายจะไม่มีอาการทรุดซึ่งการสร้างสุขภาพเหมือนการออมเงินนะทุกคนออมเงินออมทองเอาไว้นะแต่ถ้าสมมุติวันนี้ หลายท่านอาจจะมีการบาดเจ็บเป็นปัญหาจากยีนเนาะบกพร่องมาจากยีนเหมือนเนะอย่างเงี้ยเนะเป็นคนที่ป่วยมาตั้งแต่เด็กอะค่ะเนะก็จะ activate ยีนนะคะร่วมกับการใช้เสริมภูมิคุ้มกันด้วยเบต้ากลูแคนนะโอเคนะคะก็ฝากเอาไว้เนี่ยอันนี้ทาน ก่อนอาหารก่อนอาหารเช้า ก็คือเนะจะทานท้องว่างเนาะห้าแคปซูลเอ่อ จะบอกงี้นะทุกคนช่วงนี้เป็นช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ร้านเนี่ยจัดจัดโปรสำหรับให้ทุกคนเนี่ยเอา เขาเรียกว่า สารสกัดสารอาหารสารสกัดเนี่ยเป็นสกัดจากธรรมชาติเนาะไปเป็น เขาเรียกว่าเพื่อนในการที่จะคุ้มครองเซลล์ของเราเนาะด้วยการจัดโปรเยอะมากลดแบบซื้อแล้วลดเยอะนะคะเพื่อเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปโดดแทมโพลีนแป๊บหนึ่งนะเผื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนเพราะว่าถ้าใครที่ยิ่งติดตามเนะมานานจะรู้ว่าเนะเนี่ยแทบเหมือนคนนอนติดเตียงเนาะไม่สามารถจะนั่งนานๆได้ต้องต้องนอนไปเลยนะ อ่าพอเรามีอายุที่เยอะขึ้นเราจะแข็งแรงขึ้นนะทุกคนนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามบางทีทำหนึ่งร้อยทีนะทุกคนสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวต้องไปส่งหลานก่อนนะคะไปส่งหลานไปโรงเรียนวันนี้เป็นวันคริสต์มาสด้วย ขออนุญาตไปก่อนนะคะบ๊ายบายนะคะทุกคน